I tried to find
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเป็นลิปสติกนะคะตัวใหม่ล่าสุดจาก L'Oreal Paris นะคะชื่อรุ่นว่า Color Riche Extraordinair นะคะ เป็น Color Riche นั่นแหละ แต่ว่าเป็นหน้าตาแบบเหมือนไม่ใช่ลิปสติกปกติมันจะเป็นเหมือนลิปกลอสนั่นเอง ซึ่งมันจะเปิดออกมาแล้วก็เป็นหัวแบบนี้นะคะ เป็นลิปกลอสเหมือนลิปกลอสนั่นเองนะคะ แต่ว่าสีมันจะชัดเจนมากนะ อย่างสี300นะคะ300 Orange Tempo นะคะ คือสีที่วาทาอยู่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเบอร์ 201 Rose Symphony นะ มี2สี ก็เดี๋ยวมาสวอตให้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะ เริ่มที่สี 201 เป็นสีชมพู มันจะออกโอ้สีเข้มมากนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ สี 300 ชัดเจนนะคะ ม่วง ชมพูกับส้มนั่นเอง นะคะ นะ ทั้งสองสีที่ มันมีทั้งหมดหลายสีนะคะ ว่าได้มาสองสี ซึ่งก็เป็นสีน่ารักที่แบบ ทาไปไหนมาไหนได้นะคะ หลังจากทาไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะดูเป็นเงาๆแบบนี้ที่ปากก็เงาๆทาแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้นะ คือมันไม่ได้แห้งไม่แมทไม่อะไรไป มันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ ซึ่งลักษณะเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวนะ ตอนนี้ไม่รู้สึกเลยว่ามันเหนียว ทานมันก็เหมือนเราทากอสปากเยิ้มๆปกติ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะ ไปโดนสมมติแบบโดนผมเงี้ยมันก็จะติด นะ ก็จะแล้วถ้าสมมติว่าไปโดนแบบ เขาเรียกอะไร อย่างสมมติไปโดนเนื้อโดนมืออย่างเงี้ยอะนะ มันก็จะติดแบบนี้นะคะ แต่มันก็ยังคงความเงาอะไรอย่างนี้อยู่ที่ปากปกตินะ มันจะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เหนียวนะ แต่ว่าแล้วแต่บางคนก็จะรำคาญพวกลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วแต่ชอบนะคะ สีมันค่อนข้างชัดเจน สมมติว่าเราทานข้าวหรืออะไรไปเนี่ย มันก็จะหลุดออกไปใช่ปะแบบแต่มันก็ยังจะยังเหลือสีอยู่ที่ปาก บ้างมันยังดูเหมือนแบบ ยังมีอะไรไม่ได้ซีดไปเลยอะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทาให้ดูที่ปากนะคะ อีกสีหนึ่งว่าเป็นยังไง ก็อันนี้ก็จะเป็นสี 201 นะคะ ชื่อสีว่า Rose Symphony นะคะ เป็นสีชมพูหวานเชียวนะ ก็ทามาก็จะได้ลุคเงาๆเหมือนกันกับสีส้มเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นลิปที่ ทาง่าย สีสวย สีชัดเจนนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันจะ หลุดติดผม แล้วก็ ดูแบบ เงาเหมือนมีอะไรเคลือบปากอยู่ตลอดเวลานิดนึงแล้วแต่นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเนอะก็ลองเลือกใช้กันดู น่าจะมีวางขายแล้ว หรือถ้ายังไม่มีก็คงเร็วๆนี้นะคะ เขาส่งมาให้ลองนะคะ ก็ได้ลอง2สีนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้านะคะค่ะ